รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สบายดี
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสะบายดี นี่ลาวเอง รายการที่จะสอนภาษาลาวกับคำศัพท์สุดว้าว และประโยคที่นำไปใช้ได้จริงค่ะ
เออ น้องฝ้ายเป็นจั่งใดแน่
จ๊ะ
มื้อวานนี่ ที่น้องไปกินข้าวกับครอบครัว ม่วนบ่
คือจะบอกว่าสนุกมาก
อืม
แล้วก็งงมากค่ะอาจารย์
อืม
คืออาจารย์งงไหมว่าทำไมหนูถึงงง
งงนี่เป็นจั่งใดคืองง
ด้วย ความที่บ้านหนูเนี่ยครอบครัวใหญ่มาก
โอ
ฉะนั้นโอ้โห
้
พอรวมญาติทีใช่ไหมคะไม่รู้ฝ่ายไหนต่อฝ่ายไหนมากันเยอะมาก
เจ้า
แล้วบางทีก็ลำดับญาติไม่ถูกเอ๊ะ
อืม
อันนี้อยากรู้เหมือนกันว่าทางประเทศลาวอะค่ะ เขามีลักษณะการอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่เหมือนที่บ้านฝ้ายไหมคะ
เหมือนกันเลยน้องฝ้ายเพราะว่าอยู่ในประเทศลาวนี่เขาเจ้าก็จะมีการรวมกลุ่มกัน
อืม
หมายความว่ารวมกลุ่มรวมญาติบ่แม่นรวมกลุ่มเนาะ
รวมญาติกัน
รวมญาติกันเนาะรวมญาติกันในครอบครัวซึ่งก็จะเป็นครอบครัวใหญ่
อ๋อ อย่างนี้เจอกันทีก็สนุกสนานเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วเวลานัดเจอกันอะแต่งตัวเหมือนเราสองคนไหม
เนาะ แม่นแล้ว
คือวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามาแบบฝาแฝดเลยทีเดียว
เอองามเนาะ
<laughs> งามหรือเปล่าต้องให้คุณผู้ชมตัดสินแต่ว่าในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่อาจารย์นำมาฝากกันกับช่วงเรื่องเล่าลาวเองค่ะ
เจ้า
ตอนครอบครัวของฉัน ครอบครัวของคนลาวนั้นจะมีลักษณะคล้ายคลึงกันกับครอบครัวของคนไทยอยู่บางส่วน เช่น มีระบบผู้อาวุโส ให้เกียรติผู้ใหญ่คนที่เราเคารพนับถือ ในครอบครัวหนึ่งจะมีประมาณ 3 รุ่นคน เช่น พ่อแม่ ปู่ย่า ตายาย รุ่นลูก และรุ่นหลาน ครอบครัวของคนลาวมีความสามัคคีกันมาก เวลารับประทานอาหารก็จะรับประทานร่วมกัน ผู้เป็นพ่อแม่จะอบรมสั่งสอนลูกหลานเป็นประจำเวลาทานอาหาร สำหรับการแต่งงานหรือชาวลาวเรียกว่าแต่งดอง โดยภาษาที่ง่ายกว่านั้น แต่งกันเป็นผัวเป็นเมีย และเรียกการกินเลี้ยงในพิธีมงคลนั้นว่ากินดอง การกินดองจะมีความหมายว่าจะดองเป็นวงศาคณาญาติต่อไปในการข้างหน้า ประเพณีนี้เป็นประเพณีรักระหว่างชายหนุ่มและฝ่ายหญิงสาวที่สมัครรักใคร่จะเป็นสามีภรรยากันนั่นเองค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ ที่นำเกร็ดความรู้ในการที่จะบอกเรื่องราวครอบครัวของประเทศลาวให้ได้ฟังกัน ทีนี้ค่ะอาจารย์ฝ้ายอยากรู้แล้วว่าคำศัพท์ในการที่จะเรียกแบบญาติๆของฝ้ายกัน จะได้ลองไปเรียกแอบเซอร์ไพรส์ให้เรียกเป็นภาษาลาว อยากจะเริ่มจากคำที่ว่าพ่อแม่
อ๋อ
ออกเสียงไงคะพื้นฐานเลยคำเบื้องต้นที่ต้องพูดให้เป็น
พื้นฐานเลย อันนี้ง่าย
ค่ะ
ขนาดเลย
ง่ายขนาดเลย
แปลว่าง่ายมากเลยเจ้าคำว่าพอในภาษาลาวจะออกเสียงว่า
ค่ะ
พอ
พอ
อืม
เหมือนคำว่าพอพอของบ้านของภาษาไทยไหมคะพอ
อ่า
เออเหมือนกัน
พอ
พอ
อ่า
ถ้าภาษาไทยคือพ่อ
อ่า
มีไม้เอกออกเสียงพ่อแต่ถ้าภาษาลาวคือพอ
เจ้า แม่นแล้วแม่นแล้ว
อ่ะแล้วแม่อะคะ
แม่ก็จะออกเสียงเป็นแม่
แม่พอแม่
เออ
แบบนี้ใช่ไหมคะ
เออแม่นแล้ว
อันนี้ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปพ่อแม่ขอเงินหน่อย
เจ้า
<laughs> อย่างนี้ได้ไหม
<laughs> ได้ได้
เนียนเนียนเนียนๆไป
ขอเงินแดง
อ๋อขอเงินแดง ว่ากันหลังไมค์ค่ะ อันนี้พ่อแม่ไปแล้ว ต่อไปลูกชายลูกสาวค่ะ เรียกต่างไหมคะ
ลูกชายลูกสาวเนาะน้องฝ้าย
ค่ะ
ลูกชายนี่เพิ่นก็จะเอิ้นคือกัน
อืม
เนาะก็คือลูกชาย
ลูกชาย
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 แม่นแล้ว
ค่ะ
ส่วนลูกสาวนี่ก็จะเอิ้นคือกันก็คือ ลูกสาว
ลูกสาว
แม่นแล้ว
อ๋ออันนี้แทบจะเหมือนเลยทีเดียว
คล้ายคือกันเลย
ลูกสาวลูกชายกับลูกสาวนะคะ
แม่นแล้ว
ต่อไปคราวนี้มาแบบเริ่มเครือญาติกันแล้วค่ะ
อ่า
พี่ชายพี่สาว
อืม
ค่ะเรียกไงคะ
พี่ชายพี่สาวแม่นบอก
ค่ะ
ในภาษาลาวในคำเอิ้นพี่ชายเนาะ
อืม
ภาษาลาวเพิ่นจะเอิ้นว่าอาย
อาย
แม่นอาย
อาย
อันนี้คือพี่ชาย
อ๋อพี่ชายจะเป็นอาย
แม่นแล้ว
ค่ะ ส่วนพี่สาว
เอื้อย
เอื้อย
เออ
อ๋อเอื้อยมันเหมือนต้องแบบ
เออ
slope เสียงนิดนึงเลยนะคะอายเอื้อย
แม่นแล้ว เจ้า แต่ว่า
พี่ชายพี่สาวค่ะ
แต่ว่ามันมีอีกอันหนึงได้น้องฝ้าย
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเป็นลูกคนแรกนี่นะ
อ่ะ
ภาษาลาวเอิ้นลูกกก
ลูกกก
อืม
ลูกคนแรกคือหมายถึงว่าลูกคนโต
แม่นแล้ว
อ๋อลูกกก
อืม
เอออันนี้แปลกมากหนูไม่เคยได้ยินมาก่อน
<chuckles> แม่นแล้วเพิ่นเอิ้นลูกกก
แล้วถ้าลูกคนเล็กอะคะมีไหม
อ่ะลูกหล้า
ลูกล่าอ๋อ
เอ อีหล่าแม่
อ๋ออีลาอ๋อเคยได้ยินแถวๆแบบภาคอีสานอีลาอีลาอย่างนี้อ๋อหมายถึงลูกคนเล็กนั่นเอง
เออ เออ เจ้า
ค่ะ คราวนี้เริ่มจากแบบโตๆหน่อย
อืม
คุณตาคุณยาย
อ๋อ
มีชื่อเรียกไหม
คุณตาคุณยายนี่
ค่ะ
ภาษาลาวจริง ๆ แล้วเพิ่นเอิ้นว่า พอตู้
พอตู้
อืม
พออ๋อเหมือนพ่อเหมือนตะกี้พอแล้วก็เพิ่มคำว่า
แม่น
ตู้
ตู้อ่า
อันนี้คือคุณตา
แม่นแล้ว
ส่วนคุณยายอะคะ
คุณยายเพิ่นเอิ้นว่า แม่ ตู้
แม่ ตู้อ๋อเหมือนกัน
เหมือนกัน
ดึงคำว่าพ่อกับแม่มาไว้ข้างหน้าแล้วก็ตู้
แม่นแล้ว
อันนี้คือตายาย
เจ้าแต่ว่า
ค่ะ
มันมีอีกไดอันนี้คือเฉพาะถ้าสมมติว่าในบางท้องถิ่นก็เจ้าเอิ้นแตกต่างกันในน้องฝ้าย
ค่ะ
ถ้าสมมติว่ายังทางภาคเหนือบางคนก็เจ้าเอิ้นว่าแม่เฒ่า
อ๋อแม่เฒ่าอันนี้
เคยได้ยินแม่นบ่
ใช่
เจ้าแม่เฒ่าก็คือแม่ตู้
ค่ะ ค่ะ
ก็คือแม่ของแม่เฮา
ก็คือคุณยาย
เจ้า
จ้ะ
ส่วนพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่า
แม่เฒ่าพ่อเฒ่า
ค่ะ
ก็เจ้าจะเอิ้นแบบนี้
ก็คือคุณตา
เจ้า
พ่อเฒ่าก็คือคุณตาอ๋อบางท้องถิ่นก็เรียก
เจ้า
เหมือนกัน ส่วนคุณปู่คุณย่าค่ะ
อันนี้บ่ต่างเลย
อ๋อไม่ต่างกัน
เจ้าแต่เสียงจะเอิ้นต่าง
ยังไงคะ
เช่นปู
ปู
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 แม่นแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ก็คือยา
ยา
ขึ้นหูดังอีกแล้ว
เพราะเป็นยอยักษ์
เจ้า
ยา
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 พอใช้ได้
พอใช้ได้แล้วนะเดี๋ยวไปเรียกคุณย่าได้แล้ว
เจ้า
<laughs> คุณปู่คุณย่ามาแล้วค่ะ
เจ้า
คุณน้าคุณอาค่ะ
คุณน้าคุณอาอันนี้เขาต้องแบ่งได้
แบ่งยังไงคะ
แบ่งก็คือถ้าน้านี่เนาะภาษาลาวน้านี่แปลว่าน้องของพ่อน้องของแม่
น้องของคุณแม่
เจ้า
เรียก
ถ้าน้องของแม่ถ้าเป็นแม่ยิงน้องของแม่เป็นแม่ยิง
ค่ะ
ภาษาลาวเอิ้นว่าน้าสาว
น้าสาวน้องสาวคุณแม่ที่เป็นผู้หญิง
แม่แล้ว
น้าสาว
ถ้าเป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
ถ้าเป็นผู้ชายเพิ่นเอิ้นว่าน้าบ่าว
น้าบ่าว
แม่แล้ว
น้าบ่าวอ๋อก็คือเป็นแยกผู้หญิงกับแยกผู้ชาย
แม่แล้ว
อันนี้ฝั่งคุณแม่นะ
ฝั่งคุณแม่
ค่ะ
ส่วนพ่อ
ส่วนฝั่งคุณพ่อ
ถ้าพ่อถ้าเป็นน้องสาวหรือน้องชายของพ่อ
จ้ะ
ถ้าเป็นน้องสาวภาษาลาวเพิ่นสิเอิ้นอา
อาคือน้องสาว
เป็นอาเฮา
อาเฮาแต่ถ้าภาษาประเทศไทยภาษากลางคือคุณอาอันนี้อาอันนี้คืออาสำหรับภาษาลาว
เจ้า เจ้า
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายเพิ่นเอิ้นว่าอาว
อาวอ๋อถ้าเป็นผู้ชายจะมีวอแหวนเพิ่มเข้ามาอาวโอเคน้องสาวของคุณพ่อเรียกว่าอาแต่ถ้าเป็นผู้ชายจะเรียกว่าอาว
แม่นแล้ว
โหอันนี้มีรายละเอียดแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเหมือนกันนะคะโอเคอันนี้ครบเนาะทั้งฝั่งคุณแม่ฝั่งคุณพ่อด้วยนะว่าเกือบจะคล้ายด้วยกันนั่นเองค่ะอีกหนึ่งคำที่ฝ้ายว่าบางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้เรียกกันแต่ก็ต้องมีอยู่นะคำว่าทวด
ทวด
บางทีแบบทวดเทียดอะไรโหขึ้นไปอีกหลายระดับชั้นแต่ว่าของภาษาลาวมีไหมคะ
ภาษาลาวนี่ก็จะทวดเป็นบ่น้อง
ค่ะ
ทวดนี่ลาวก็จะใส่คือกันแต่ว่าบางท้องที่ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າພໍ່ໂຊນ.
พ่อโซน
ໂຊນ.
โซน
ເອີ ໂຊນ.
ค่ะโซน
โซน พ่อโซน แม่โซน ก็คือทวดที่เป็นผู้ชาย
ทวดผู้ชาย
ກັບທວດທີ່ແມ່ຍິງ.
จะทวดก็ได้หรือว่าพ่อโซนแม่โซน
ກໍໄດ້ ໂຊນ ເຮົາຕ້ອງອອກໂຊນ.
โซนอย่างนี้นะคะ
ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ.
ได้เหมือนกัน
ໄດ້ຄືກັນ.
โอ้โหถือว่าคำเรียกก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะ เพราะว่าฝ้ายเชื่อว่าทั้งคนไทยเองแล้วก็คนลาวก็ให้ความสำคัญ
เจ้า
ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวอยู่แล้วนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นคำเรียกพื้นฐานละกันที่จะได้รู้จักกัน แต่ว่าคราวนี้ประโยคต่างๆ ในการที่จะสนทนากันในครอบครัว หรือเราจะไปเล่าให้เพื่อนเราฟังว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปคุยกันนะคะ ในช่วงสนทนาภาษาลาวค่ะ มาค่ะ คราวนี้จะมาพูดให้เป็นประโยคยาวๆกันบ้างดีกว่า จะได้สื่อสารกันในครอบครัวบางทีไปถามเพื่อนฝูงฝ้ายก็อยากรู้เหมือนกันว่า เอ๊ะ ครอบครัวของเพื่อนฝ้ายเนี้ยมีสมาชิกทั้งหมดกี่คน เราจะถามยังไงคะ
ສົມມຸດໃນພາສາລາວແມ່ນບໍ່ນ້ອງฝ้າຍ ນ້ອງฝ้າຍເຮົາກໍຈະຕອບວ່າໃນພາສາລາວເຮົາກໍຈະບອກວ່າ ຄອບຄົວຂອງເຈົ້າມີທັງໝົດຈັກຄົນ?
อันนี้เป็นการถามนะว่าครอบครัวของเจ้ามี
ທັງໝົດຈັກຄົນ?
มีทั้งหมดจักคน มีทั้งหมดกี่คน อันนี้เป็นการถามเพื่อน
ເປັນການຖາມ.
และถ้าเราจะตอบว่า
ຖ້າເຮົາຈະຕອບ ເຮົາກໍບອກວ່າ ຄອບຄົວຂອງຂ້ອຍ
ครอบครัวของข้อย
ມີທັງໝົດ
มีทั้งหมด
7 คน.
โอ้โห เยอะจัง
<laughs> ອັນນີ້ອີ່ຫຼີ ຄອບຄົວຂອງອາຈານອີ່ຫຼີມີ 7 ຄົນເຈົ້າ.
ถือว่ารักกัน มีพี่มีน้องเยอะดีค่ะ ได้ช่วยเหลือกันเวลามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ อันนี้บอกกันว่ามีกี่คน แล้วคราวนี้มีใครบ้างในครอบครัว เราจะพูดยังไงคะ
ກໍຈະບອກວ່າໃນຄອບຄົວຂອງເຈົ້າມີທັງໝົດຈັກຄົນ ແລະມີໃຜແດ່?
อ๋อ มีไผแด ก็คือมีใครบ้าง อ๋อ มีไผแด โอเค เพิ่มเข้ามาได้ค่ะ แล้วคราวนี้จะบอกแล้วว่าในครอบครัวเราอ่ะมีสมาชิกใครบ้างพูดยังไงคะค่ะ
ມີພໍ່
พ่อ
ມີແມ່
แม่
ປູ່
ค่ะ
ຍ່າ ພໍ່ຕູ້
ค่ะ
ແມ່ຕູ້ ມີອ້າຍ
ค่ะ
ມີເອື້ອຍ
พี่ชายพี่สาว
ນ້ອງສາວຫຼ້າ.
ค่ะ น้องสาวคนเล็ก
ເຈົ້າ ແລະໂຕຂ້ອຍເອງ.
ก็คือไล่ตามคำศัพท์เมื่อสักครู่
เจ้า
ที่อาจารย์ได้สอนไปก็คือนำมาเรียงเป็นประโยคนั่นเอง ฉะนั้นมีกี่คนก็สามารถบอกเล่ากันได้แล้วคราวนี้ถ้าสมมติว่าในครอบครัวของฝ้ายเนี่ยมีสมาชิกเพิ่มเติม
เจ้า
เช่นแบบฝ้ายต้องการที่จะบอกว่าแบบครอบครัวของฝ้ายเนี่ยพี่สาวหรือว่าพี่ชายก็ได้ แต่งงานแล้วก็มีลูก จะเล่ายังไงอะคะ
ໝາຍເຖິງວ່າເວລາທີ່ເຮົาຈະບອກ
ใช่
ในภาษาลาวเขาก็จะบอกว่าอ้ายของข้อย
พี่ของฉัน
อ้ายของข้อยแต่งดองแล้ว
แต่งดองแล้วคือแต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้วหรือว่ามีเมียแล้วนี่
ก็ได้เหมือนกัน
ได้คือกัน
อันนี้สนิทกันแล้ว
สนิทแล้ว
<laughs> มีเมียแล้ว
มีเมียแล้ว
ไม่ได้บอกสถานะอะไรนะ
บ่
<laughs> ค่ะต่อค่ะ
เขาจึงมีลูก
อ๋อใช้อันนี้ค่อนข้างจะตรงตัวเลย
เขามีลูก หรือบางคนเขามีลูกก็ได้ หรือว่าลาว แต่ส่วนหลายภาษาลาวจะใช้คำว่าลาว
ลาว
ลาวก็คือเขา
อ๋อ
เนาะ
โอเคได้ค่ะ
ลาวมีลูก
ลาวมีลูก
หนึ่งคน
หนึ่งคน
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
จังซี่ก็ได้
อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
เจ้า
โอ้โหถือว่าจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไปนะในการเรียกคำศัพท์หรือว่าสมาชิกของคนที่อยู่ในบ้านนั่นเอง
เจ้า
อาจารย์ขาในการพูดฝึกฝนภาษาลาวแบบเนี้ยจริง ๆ แล้วมันยากไหมคะ
จริง ๆ มันก็ยากเนาะทุก ๆ ภาษามันยากหมดเลย แต่ที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องฝึกฝน แล้วการฝึกฝนที่ดีก็คือนี่ไง
นี่ไง
กับเจ้าของภาษา เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเวลาที่เราออกเสียงหรือเว้าบ่แจ้ง
อืม
บ่จะแจ้งบ่ชัดเจน
บอกไม่ชัด
แมนเฮาก็จะได้สอนเฮาก็จะได้บอกว่า เออคำนี้เฮาต้องออกเสียงแบบนี้ได้
ค่ะ
ประมาณนี้
เสมือนกับการที่เรามีต้นแบบที่ดีก็สามารถฝึกฝนหรือว่าฝึกตามรายการของเรานี่แหละค่ะ
เจ้า เจ้า
สบายดีนี่ลาวเองรับรองว่าคุณผู้ชมจะได้สำเนียงลาวแบบเป๊ะถูกต้องอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้รายการของเราเวลาหมดลงแล้ว
เจ้า
แต่คุณผู้ชมสามารถรับชมย้อนหลังได้ค่ะ ผ่านทางเว็บไซต์ www.etvthai.tv นะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ
เจ้า
สวัสดีค่ะ
สบายดี